สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Junji Ito Collection Pocket Curse Series ทู กันนะครับ ผมเคยรีวิวมาแล้วเนาะในซีรีส์หนึ่งนะครับ รอบนี้มาในซีรีส์สองนะ ก็จะมีโทมิเอะ หุ่นเนาะไล่กา เจฟูจิ โซอิจิ สาวทาก และ Secret ซึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดลุ้นกันว่า ในกล่องนี้ เราจะพบกับอะไรนะครับ นี่คือรายละเอียดรอบๆนะ เราจะเจอกับสิ่งใดนะครับ มาลุ้นกันดีกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดซีรีส์แรกคือ ก้นหอยมรณะ โอเค เราจะเริ่มเปิดแล้วนะครับ ความสยอง จะเริ่มต้นณ บัด นี้ ชวบ เปิดทำเสียงให้มันอินหน่อย นี่ครับ Pocket Curse Series ทู ครับ ยังคงเป็นความลับเช่นเคยนะ ข้างกล่อง นี่นะครับ อ่ะ กลับมาใช้เสียงปกติดีกว่านะ <laughs> ก็มาดูกันดีกว่าว่าผมจะ ได้ตัวอะไรนะครับ อ่า ดูจากสภาพกล่องแล้วเนี่ย มันไม่มีจุดเปิดให้ผมจริงๆจังๆ อันนี้มันมีจุดเปิดไหม ไม่มีนะ นะครับ โอเค เราจะมาเปิดใต้กล่องแล้วกันเนาะ พอเวลาผมเก็บ ผมจะได้เก็บใส่กล่องได้อย่างสวยงามนะครับ มาครับ ฮึด กึด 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 โอเค ใต้กล่องเปิดมาปุ๊บ โอ้โห อุ๊ย มีการ์ดด้วย แสดงว่ามันต้องมีคำตอบอยู่ตรงนี้แน่นอน โอเค เราจะมาดูทีละตัวดีกว่า อือหือ มาเป็นถังเลยอะ เดี๋ยวนะ มีอะไรเป็นถังด้วยเหรอ อ๋อ ได้ตัวนี้แน่เลยอะ นะ มาดูกันครับว่ามันใช่ไหม ไม่ใช่ครับ โอ้โห น้องตัวเล็กมากบอกเลย สมเป็น Pocket Curse จริง คือ Pocket จริงอ่ะ คุณ ดูดิ นะครับ หุ่นไล่กาครับผม นี่ แต่งานก็ค่อนข้างสวยนะเนี่ย งานค่อนข้างคมอยู่ครับ แต่ว่าเอาจริงนะ ตอนดูภาพเนี้ย ผมว่าเหมือนคนติดที่มากกว่าหุ่นไล่กา นะ โอเค วันนี้แกะไง อืม เขาล็อกมาซะแน่นเลยครับ โอเค ผมจะพยายามแกะก่อน โอเค อืม แน่นมาก บอกเลย คือเราก็ไม่กล้าแกะแรง อยากจะเก็บของนี้ไว้ แต่ก็แน่นๆนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆต้องค่อยๆไต่เอาออกทีละอัน โอเค โอ้โห จะเอาออกได้ ต้องงอเลยอะ ไม่งั้นไม่บิดบิดไม่ออกอะ นี่ครับ ก็คอนเซปต์ครับ หลุมศพเนาะ แล้วก็มี หุ่นไล่กางอกขึ้นมานะครับ ตาม story เอ้า เสียงก็เป็นแบบนี้แล้ว นี่ โอ้โห สวยงาม จริงๆ เอาจริงๆนะ ถึงมันดูเป็น Pocket Curse นะครับ แต่มันก็ได้ feeling ของความสยองขวัญนะเนี่ย สวยจริงครับ ฟึบ อ้าว แผ่นนี้มันเป็นแผ่นรองเฉยๆ นึกว่าเป็นการ์ด ผมตัดแผ่นรองมาเฉยๆซะงั้นเนาะ อ่ะ นี่คือตัวแรกครับผมที่เราจะเปิดเจอกันนะ โอเค แผ่นนี้ก็ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเอามาวางไว้ก่อน หุ่นไล่กาผ่านไปแล้วตัวแรกนะครับ ตัวที่สองครับ มาปึ๊บ อ๋อ ผมตัดตรงนี้ออกไง พอผมตัดตรงนี้มันก็เลยขาดครับ มันพอมันขาดปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นเหมือนชิ้นหลุดออกมานะ โอเค เข้าใจได้ อ่า อันนี้มันมีติดกาวไหมเนี่ย ไม่ มัน มันมีติดกาวบางๆแค่นี้เองเห็นไหม ปึ๊บ ก็คือพร้อมจะหลุดตลอดเวลานั่นแหละ โอเค ตัวที่สองครับ สัมผัสก่อน หุ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เนี่ย สัมผัสได้ตัวใหญ่ มี มีแขนด้วย นะ อันนี้เจฟูจิแน่เลย ไม่ใช่ อ๋อ ตัวนี้ เฮ้ย นี่ อันนี้สวย อันนี้ผมต้องบอกเลยว่าสวยจริงครับ นี่ฮะ อ่า โทมิเอะที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็งอกมาตรงริมตลิ่งริมน้ำหรือว่าริมคลองอะไรสักอย่างนะครับผม นี่ จะให้ดูใบหน้าครับ นี่ฮะ โอ้โห ภาพแบบ คมเข้มสมจริง และกำลังงอกเป็นร่างกายมาด้วยครับ หนึ่งในฉาก iconic ของโทมิเอะนะ ตรงนี้นะ นี่ฮะ นี่ฮะ แป๊บนึงนะ ซูมก่อนนี่ โอเคนะครับ ตัวที่สองครับผม ต่อไปตัวที่สามครับ ตัวที่สามเนี่ย เปิดเลยดีกว่า ไม่ ไม่ลุ้นแล้ว อ้าว โอ้โห ที่อย่างเงี้ยทำตัวใหญ่เชีย แหม โซอิจินะครับผมกับน้อง อืม แต่อันนี้เอาจริงนะ คือ ตรงนี้ไม่สวย อืม คือตัวของตะปูไม่ เนี่ย เดี๋ยวผมซูมให้ดูแป๊บนึง เนี่ยเห็นไหม ตัวตะปูดูไม่ค่อยสวยครับ อันเนี้ยดูเหมือนจะดีแต่มันยังไม่ดีพอครับ อ่า แต่ในแง่ความน่ารักก็ จะเรียกว่าไงดีวะ ยังสู้ต้นฉบับไม่ได้อะจริงๆเขาควรจะเป็นภาพนี้ป่ะ เนี่ย ภาพนี้มากกว่าป่ะ เออ แล้วดันเอาภาพอะไรมาเนี่ย คือมันไม่ใช่ นี่อันนี้ไม่คือนะ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ ควรจะมีไอตัว สวมตัวคาดศีรษะแล้วก็มีเทียนด้วยเนาะ ถึงจะ ถึงจะใช่นะครับผม อันนี้ไอ้ค้อนตอกก็ไม่ค่อยแบบสมจริง อันนี้ผมว่าไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ตัวอุตส่าห์เป็นตัว iconic ให้ซะใหญ่เลยแต่แบบดันไม่สมจริงนะสิ ผมนึกออกแล้วตัวอะไรเอ่ยเนี่ย เหมือนในในในคู่มือเขาจะเขียนว่าเป็นไอ้นี่ครับ เป็นหนึ่งในเจ็ดตัวเดิมเนี่ยแหละแต่เรืองแสง ก็สุ่มกับว่าเราจะได้ตัวไหนนี่ครับ ก็คือไม่แน่นอนว่าจะได้ตัวไหนนั่นแหละนะโอเค อันนี้ตัวใหญ่เจฟูจิป่ะ เอ้ย โอ้โห เฉลยซะแล้วนะครับ ได้เจทากเรืองแสง นี่ตัวทากเรืองแสงครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมปิดไฟแล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมมาว่าทีนึงนี่โอ้ตัวนี้ใหญ่จริงๆ สาวทากตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ได้ตัวเรืองแสงมานะครับ ก็คือหนึ่งในแปดเนี่ย จะมีตัวหนึ่งที่เป็นแบบนี้ครับปึ๊บอืมอันนี้ก็ต้อง อ้าว โอ้ ตัวนี้ตัวสวยอะ โอ้ ให้ ให้มาเยอะอะ อันนี้ให้มาเยอะมากเลยครับ มีฐานด้วย นี่ทำไมฐานเป็นแบบเนี้ย โอ้ แล้วก็โทมิเอะนะครับ นั่งบนฐาน อ๋อ นี่ ดูใบหน้าเขาเธอจะชัดนะครับ นี่ คนงามนะครับผม ทำไมต้องเป็นฐานแผ่นไม้วะลืมแล้วเนี่ย ไม่ได้จำไม่ได้ฮะ อืม ตอนนี้ตอนนางแบบวะนะครับ นี่นะ นี่ โอเค ล่าสุดมีโทมิเอะนะครับ ออกมาวาดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ แต่เป็นโทมิเอะที่ถูก อ่า ตัวละครพิเศษที่แบบมันไปสลับร่างได้อะ แล้วไปสลับร่างกับโทมิเอะ เฮ้ย สุดท้ายเนี่ย เขาก็กลายเป็นว่าโทมิเอะย้ายจิตใจไป กลายเป็นโทมิเอะไม่มีจิตใจครับ แล้วคนที่เป็น อ่า มนุษย์ปกติที่มีพลังสลับร่างก็ได้ร่างโทมิเอะแล้วก็แตกตัวไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็เป็นไอเดียใหม่ที่น่าสนใจดีนะ ถ้าใครยังไม่เคยอ่านไปหาอ่านดูนะครับ ผมว่าน่าจะลงตีพิมพ์ในตัวเล่มใหม่ของ Junji Ito เร็วๆนี้แหละนะครับ อันนี้เป็นตัวทากเหมือนเดิมแน่ อ้าวไม่ใช่ อ๋อ ตัวนี้คือตัวนี้ครับ นี่ ให้ดูครับ นี่สวยงามครับ ใบหน้าคมคายมากครับ ตัวนี้ อันนี้สวยนะ อันนี้สวย อ่า ก็เป็น iconic อีกอันหนึ่งของโทมิเอะนะครับผม ดูซูมมานี่ แสดงว่าสองตัวสุดท้ายจะเป็นเจฟูจิกับตัวของสาวทากที่เป็น อ่า ร่างปกติสินะ มา มาดูกันดีกว่า ชวับ จ้า โอ้ย ตัวเท่ นี่ อย่างกับลาสบอสเห็นไหม แต่ปั้นมาแล้วแบบ อ่า ผมจะว่าไงดี นะครับ คือมันก็ดู ดูตรงแหละ แต่มันก็ดูแบบ เกือบจะใช่มั้ง ไม่รู้ว่า เออ ประมาณนี้นะ โอเค นี่พื้นเป็นก้นหอยด้วย อ่า เป็นไงล่ะ นะครับ สิบแปดบวกไหม นะ แล้วตัวสุดท้ายครับ มา แน่นอนว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวละครที่เราได้มาแล้ว เพราะมันคือ Pocket Curse ที่เป็นตัวซ้ำเนาะ ดังนั้น ตัวนี้ก็จะเป็น จ้า ตัวนี้ได้เลย นี่ครับ หุย ตัวนี้ตาสวยกว่าว่ะ ดูดิ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูเทียบก่อน มัน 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 มันทำเหมือนกันปะ อ๋อ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะดูยากกว่า ตัวนี้ดู ดูชัดกว่านะครับ อ้าย ทาก สาวทากนะครับผม ตอนจบก็สวยงามนะ ตอนเวลาทากไปอยู่บนต้นไม้เนี่ย คือแบบงดงามมากๆนะครับ นี่คือสาวทากของเรา โอเค ก็ขออนุญาตจัดเรียงตามกรุ๊ปของเขาหน่อยนะครับผม นี่ อ๋อ ทางขวาเนี่ย ตามกล่องนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดกล่องแป๊บนึงนะครับ คือตามตัวกล่องอะ ไอตัวของฝั่งเนี้ย เหมือนจะเป็นไซส์ใหญ่เนี่ย นี่แบบนี้ แล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นไซส์เล็ก อ้าว หลุด ไซส์เล็กหมดเลยนะครับผม ไอแผ่นนี้ก็ไม่ได้ใช้นะ เอาออก นะ เนี่ย อ๋อ ไม่ ไม่เล็กทุกอันนี่หว่า อันนี้ก็ใหญ่อยู่ นี่ เอ๊ะ ผิด นี่ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่ะ ประมาณนี้ นะ ผมขยับนิดนึง โอเค มาข้างหน้าหน่อย เอาจริงๆก็สวยดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่ผมรู้สึกขัดใจนิดหน่อย ก็คืออาจจะแบบสวยแต่ไม่สุดอะ คือมัน มันไม่สุดบางอันนะ บางตัวนะครับ ถามว่าเซตนี้ดียังดีกว่าเซตแรกไหม ผมว่าเซตแรกครับซีรีส์วันน่ะดีกว่านะครับ ยังรู้สึกว่าเซตนี้สู้ซีรีส์วันไม่ได้นะครับ แต่โอเคผมให้คะแนนเต็มกับตัวของโทมิเอะบนเก้าอี้ครับ สวยงามจริงๆนะ คือแบบมันวางโครงสร้างได้สวยจริงๆ ผมให้คะแนนเต็มตัวนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เออ เอาจริงอะโทมิเอะสามตัวเนี่ยผ่านหมด ตัวนี้จริงๆก็ผ่านแต่ตัวเล็กไปนิดนึงนะครับผมให้เก้าแล้วกัน สมมติเต็มสิบเนาะ อันนี้เก้านะครับ ฟูจินะครับผม คุณฟูจิก็ให้แปดนะครับผม คือดู detail แล้วมันดูอลังการดีแต่ว่าหน้ามันยังไม่ใช่นะครับ หน้ามันยังไม่สุดทางนะครับ อ่า แล้วก็ให้สาวทากก่อนนะครับ ที่แปดคะแนนเช่นเดียวกันนะครับ อ่า เสียดายเป็นรูปบัสครึ่งตัวนะ แขนเลยไม่มี จริงๆควรจะมีแขนอะ คือแบบทำไมไม่ใส่แขนมา ก็เข้าใจแหละว่ามันไม่จำเป็น แต่ก็ดูไม่สวยเนาะ และโซอิจินี่ผมให้ห้าคะแนน คือหน้ามันไม่ใช่ <laughs> คือหน้ามันไม่คือ feeling อะ อุปกรณ์มันไม่พร้อมอะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟดูนะครับว่าตัวของสาวทากเป็นยังไงนะครับ สักครู่ครับ โอเค เดี๋ยวปิดไฟแล้วนะ มืดตื้อๆเหมือนเดิม มันน่าจะต้องไปฉาบแสงก่อนมั้ง คือมันน่าจะเรืองแสงแต่ต้องโดนแสงอาทิตย์ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะต้องเก็บไฟก่อนนะครับ คือเหมือนกับเราส่องไฟให้มัน ให้มันสักพักหนึ่งอะครับ จนมันเรืองแสงได้ก่อน คือไม่ใช่แบบว่า อ่า เริ่มต้นมาแล้วจะเรืองแสงเลย ต้องใช้เวลาในการสะสมไฟ คือโดนแสงอาทิตย์หรือว่าแสงหลอดนีออนสักแป๊บหนึ่งอะอะไรเงี้ยในการสะสมแสง แล้วก็น่าจะสามารถที่จะเรืองแสงได้นะ เดี๋ยวผมลองทดสอบแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันใช้เวลานานไหมกับการให้มันเรืองแสงครับ ดูแล้วน่าจะนานนะ ไม่เป็นไรฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ Pocket Curse Series ทู นะ ใครชอบลองตามหาตามสั่งกันได้นะครับ พอผมมองว่าเป็นซีรีส์ที่น่าเก็บอันนึงของทาง Junji Ito นะ แล้วก็ถ้ามียอดขายดีผมว่าน่าจะมาซีรีส์สามแน่นอน คือซีรีส์สามแน่นอน แล้วก็น่าจะเอาตัว Iconic มาเติมอีกนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันยังมีหลายๆไอหลายๆตัวประเด็นนะเนาะที่เอามาใส่ได้อีกที่เป็น Iconic นะครับ อันนี้มันยังไม่ครบอ่ะ ยังมีหลายอันที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอามาเติมได้นะครับ ก็โดยเฉพาะตัวภาคใหม่ๆนะ อันนี้มันเอาซีรีส์เก่ามาหมดเลยอะอยากให้ตัวใหม่ๆมาบ้างอะนะครับ ห้องเรียนหลอมละลายก็น่าสนใจอะไรเงี้ยเนาะ หรืออะไรตัวพวกนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวอะไรนะ ขอเชิญชมได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ อ่า โทมิเอะ ฉันรักเธอ โทมิเอะ ฉันรักเธอ โทมิเอะ